สวัสดีครับ พบกับ คลิป If Basic Tip อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอาจารย์บุรินทร์ที่สถาบัน IF ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของความล้มเหลวของกลศาสตร์นิวตันนะครับเมื่อใช้กับความโน้มถ่วงแบบนิวตันนะครับ ก่อนที่จะมาพูดเรื่องนี้เราก็ต้องมาพูดถึงว่า กลศาสตร์นิวตัน กับความโน้มถ่วงนิวตันแยกกันยังไงนะครับ อันแรกกลศาสตร์นิวตันหรือ Newtonian Mechanics กลศาสตร์นิวตันนะครับกลศาสตร์นิวตัน ก็ จะพูดถึงเรื่องของ กฎการเคลื่อนที่นะครับกฎการเคลื่อนที่ ก็คือโทษที นะครับ ซึ่ง หลักสาระหลักๆคือกฎข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือ F เท่ากับ m คูณกับ a นะครับโดยที่ a เป็นความเร่งนะครับ F คือแรงรวม อีกฝั่งหนึ่งก็คือกฎความโน้มถ่วงของนิวตันกฎความโน้มถ่วงของนิวตัน ก็บอกว่า นิวตัน Newtonian นะครับ Newtonian gravity นะครับความโน้มถ่วง คราวนี้มันว่ายังไงมันก็ว่าแรงโน้มถ่วงจะเท่ากับ ค่านิดความโน้มถ่วงสากลนะครับคูณกับมวลแล้วก็มวล ใหญ่มวลเล็ก r กำลังสอง r โดยที่มวลใหญ่อยู่อย่างนี้ มวลเล็กอยู่อย่างนี้แล้วก็มีแรงดูดซึ่งกันและกัน นะครับโดยที่แรงมวลเล็กที่ดูดมวลใหญ่สมมุติว่า มวลเล็กเป็นสีส้มแล้วกันดูดมวลใหญ่ด้วยแรงสีส้มนะครับมวลใหญ่ดูดมวลเล็กด้วยแรงสีเขียวนะครับ เป็นแรงคู่กริยากันนะครับ ทิศทางตรงกันข้ามนั่นเป็นเหตุผลได้ที่เวกเตอร์1หน่วย r ชี้อย่างนี้นะครับมันถึงต้องมีเครื่องหมายลบเพราะว่ามันจะได้ทิศทางตรงกันข้ามนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มเอาทฤษฎีความโน้มถ่วงของนิวตันนะ Newtonian gravity นะครับมายำรวมกันกับ law of motion ของนิวตันเหมือนกันเนี่ย มันก็จะเกิดความวิบัตินะครับวิบัติเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นว่าความวิบัติเกิดขึ้นได้ยังไงนี่ความโน้มถ่วงนะครับอันนี้กฎการเคลื่อนที่ นะครับ ความวิบัติของเรื่องนี้เกิดขึ้นก็เมื่อเรา รวมกฎของนิวตันเข้ากฎความโน้มถ่วงนิวตันนะครับ ลองดูสองสถานการณ์ซ้ายขวานะครับซ้ายขวา สถานการณ์แรกนะครับ มีโลกอยู่นะครับแล้วก็มีดาวเทียมอยู่ ดาวเทียม นะครับ แล้วโลกนี้ก็มีตรงนี้ คราวนี้ โลกเราเนี่ยนะครับก็ออกแรงดึงดูดกับดาวเทียมแน่ๆแล้วฮะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า โลกนะครับเราอยู่บนโลกนะครับเราให้เราอยู่บนโลก เราจะเห็นว่าดาวเทียมเนี่ยถูกดึงดูดในโลกด้วยแรง F Fe ตัวนี้คือ F Earth นะครับซึ่งเท่ากับ แรงที่มาจาก Earth กระทำกับดาวเทียมนะครับ ซึ่งเท่ากับ M ของดาวเทียมเป็น M เล็กคูณกับ G M ของโลกนะฮะ ME หารด้วย R กำลังสองเอาเฉพาะขนาดมาคิดนะครับขี้เกียจเอาเรื่องทิศทางมาคิดอันนี้มวล ME อันนี้มวล M เล็กนะครับมวล M เล็กนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแรงขนาดเดียวกันเนี่ยนะก็ต้องเป็นแรงคู่กริยาซึ่งแรงของดาวเทียม นะครับที่ แรงที่ดาวเทียมกระทำกับโลกก็จะปรากฏตรงนี้เป็นแรง F ของดาวเทียมดาวเทียมใช้คำว่า S แล้วกันครับ S ก็มาจาก Satellite นะครับ S ดาวเทียม E ของโลกนะครับ ก็เท่ากับเหมือนกันแต่เป็น M ใหญ่นะครับ ตกอยู่ที่สนามของ ดาวเทียมนะครับ R กำลังสอง ตอนนี้ก็ต้องมี S ด้วย เพื่อให้เหมือนกัน เพื่อให้เหมือนกันตอนนี้ จะเห็นว่าแรงสองอันนี้มีขนาดเท่ากันทิศทางตรงกันข้ามเพราะเป็นแรงคู่กริยากัน ในมุมของผู้สังเกตที่อยู่บนโลกจะเห็นว่าดาวเทียมนะฮะเคลื่อนที่รอบโลกกำลังตกสู่โลกตกสู่โลกแต่ตกไม่ถึงนาทีนะฮะ ไม่ได้ลอยนะฮะตกสู่โลกตกไม่ถึงนาทีตกอิสระนะครับอย่างที่พูดในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ คราวนี้เอาโอเค ถ้ามองในมุมของดาวเทียมนะครับมุมดาวเทียมดาวเทียมก็จะรู้สึกว่า ตอนนี้ดาวเทียม อย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรามองว่าดาวเทียมเราเป็นดาวเทียมบ้างนะครับ เราเป็นดาวเทียมเราอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ดีกว่า เราอยู่ตรงนี้ดาวเทียมนะครับ แล้วเราก็มีเราเป็นคนนะครับอยู่บนดาวเทียมนะครับเราเป็นคนดาวเทียม เราก็จะเห็นโลกข้างใบนะครับ เราเป็นคนนี้นะครับเราจะเห็นโลกข้างใบเนี่ย เคลื่อนที่รอบดาวเทียม และพยายามจะเคลื่อนที่รอบดาวเทียมก็คือเหมือนตกสู่ดาวเทียม แต่ว่าตกไม่ถึงสักทีเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันเคลื่อนที่เป็นวงกลมนั่นเองนะ อย่างนี้แล้วก็มีแรงที่ดาวเทียมกระทำกับโลก ก็คือแรง เป็นสีเขียวนี่นะครับเหมือนเดิมเลยรูปเดิมเลยครับรูปเดิมเลยแรงขนาดเดิมเลยนะครับ แรงที่โลกดูดดาวเทียมก็แรงเดิมเลยฮะ แต่ที่วาดรูปไม่เหมือนกันก็เพราะว่าเราพิจารณาคนละ ผู้สังเกต ผู้สังเกตอยู่ตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ทั้งสองรูปในด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะพูดทั้งสองรูปขอเสริมนิดหนึ่งก็คือว่า ผมเคยไปบรรยายตามโรงเรียนต่างๆอะไรต่างๆบางโรงเรียนไม่อยากเชิญผมไปอีกเลยเพราะว่าผมพยายามจะให้เด็กเชื่อผมว่าพยายามให้เด็กคิดนะคิดเองแล้วก็เชื่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกไม่ใช่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ คือเราถูกสอนมาว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตอย่างซื่อสัตย์นะครับกับสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ย เพราะเราอยู่บนโลกไงฮะ เราเห็นดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกเหมือนกับที่มีแมลงวันบินรอบหัวเรานะครับก็เหมือนกันเลยแค่แมลงวันบินขึ้นมาถึงทิศตะวันออกแล้วไปถึงทิศตะวันตกก็เปลี่ยนแมลงวันเป็นดวงอาทิตย์ซะก็ที่เรื่องนะฮะ ฉะนั้นจริงๆแล้วบนอวกาศอันอวกาศบนอยู่เอกภพเนี่ยนะครับ มันไม่มีบนไม่มีล่างไม่มีเหนือไม่มีใต้นะครับแล้วที่เรานิยามเหนือใต้แบบนี้นะครับเพราะว่าคนในซีกโลกเหนือนะครับเป็นชาวยุโรปเนี่ยเขามี เทคโนโลยีอารยธรรมเนี่ยที่เหนือกว่าชนะคนที่อยู่ซีกโลกใต้ซึ่งเป็นชาวป่าชาวเขานะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยมีสิทธิ์เป็นคนกำหนด เรื่องของสัญญากรกฎมือขวาว่า เวลาที่เรียนฟิสิกส์ก็ใช้กฎมือขวา หรือบอกว่าข้างไหนคือเหนือข้างไหนคือใต้อะไรเงี้ยครับฉะนั้นเขาเป็นคนกำหนดนะครับจริงๆแล้วบนอวกาศเนี่ยคุณลอยอยู่ในอวกาศไม่มีบน ไม่มีล่างไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะทุกอย่างมันลอยกันหมดเลย จะพูดว่าลอยก็ไม่ถูกนะฮะทุกอย่างมันก็ ล่องไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ลอยไปอะไรนะมันอยู่ของมันเฉยๆทุกคนตกอย่างอิสระหมดภายใต้ความโน้มถ่วงของถ้าอยู่ไกลๆโลกแล้วฮะคุณก็กำลังตกภายใต้แรงโน้มถ่วงของกาแล็กซี่หรือของดวงอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่แต่อาจจะตกไกลมากเพราะว่า แรงโน้มถ่วงนี้มีรัศมีเป็นอนันต์นะครับไกลสุดๆเลย คราวนี้ถ้าสมมติว่าเรามาดูกันต่อจะเห็นว่า ในกรณี2กรณีเป็นการใช้กฎแรงโน้มถ่วงธรรมดานะครับแรงก็คือเท่ากันนั่นแหละนะแรงสีเขียวอันนี้แรงสีชมพูนี้ในรูป1 2เหมือนกันแต่ถ้าผมจะดื้อดึงนะครับนำกฎการเคลื่อนที่มาใช้ ข้างบนนี้นะฮะทั้งหมดนี้เป็นกฎความโน้มถ่วงนะครับอันนี้โน้มถ่วงนะฮะทั้งสองรูปเลยกฎความโน้มถ่วง ซึ่งบอกว่าค่าตรงนี้นะครับค่าเขียวๆนี่นะ อันนี้คือความเข้มสนามโน้มถ่วงของอะไรครับ ZS ของดาวเทียม โลกทั้งใบนะฮะ ตกอยู่ภายใต้ความเข้มสนามความโน้มถ่วงดาวเทียม ในรูปนี้นะ ดาวเทียมมีสนามความโน้มถ่วงเข้มๆโลกตกอยู่ ขณะเดียวกันถ้าสมมติเราพิจารณาแรงที่อยู่บนนี้เราจะพบว่า ดาวเทียมเนี่ยฮะ MS เนี่ย ตกอยู่ภายใต้สนามความโน้มถ่วงของโลก และตัวนี้เราก็ชอบเรียกมันว่า G นะครับ G ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ เราก็จะเรียกมันว่า GS แล้วกันเป็นความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวเทียมเขาเรียกสนามโน้มถ่วงของดาวเทียมยังไม่พูดว่าเป็นความเร่ง คราวนี้ถ้าเกิดผมจะดื้อรั้นใช้กฎของนิวตันกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกับเรื่องนี้ ผมก็จะต้องบอกว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าผมตีความ G นะฮะ G ตอนนี้ G เหล่านี้นะครับ ชื่อที่ถูกต้องเหล่านี้ของ G ก็คือความเข้มสนามโน้มถ่วงนะครับ ความเข้ม สนาม โน้มถ่วง G นะครับ ตัวนี้นี่ของโลกนะฮะแบบที่เรารู้จักกันนะ 9.8 นะฮะ เมตรต่อวินาทีกำลังสองอันนี้ความเข้มสนามโน้มถ่วงของดาวเทียมอันนี้ไม่ถึง 9.8 แน่เพราะมวลนิดเดียวเองนะ อันนี้มวลเยอะนี่มวลเล็กเพราะว่าเป็นมวลดาวเทียม ถ้าผมจะใช้กฎของนิวตัน ผมก็จะบอกว่าโอเคตั้งแต่วินาทีนี้แล้วผมจะตีความว่า G เนี่ยคือความเร่ง เพิ่งจะเริ่มตีความว่า G เป็นความเร่งนะ ถ้าแปลความ G เป็นความเร่งปุ๊บเราจะได้ว่าแรง Fe นะผมรบกวนจะใช้สีนี้สิครับ แรง Fe นะ จะเท่ากับ แรง Fe นะครับมวลของดาวเทียมนะครับคูณกับความเร่ง A ความเร่ง A ที่เกิดจากแรงเกิดจากโลกนะครับ ซึ่ง A ที่เกิดจากโลกเนี่ยอันนี้มีค่าเป็นไงครับ ค่าเยอะมากนะครับเยอะมากเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันคือ G M E M E มีขนาดใหญ่ส่วน R กำลังสองตัวนี้ มันมีค่าเยอะมาก เพราะ AE นี่คือความเร่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ G นั่นเองนะนี่นะครับ ขณะเดียวกันนะครับขณะเดียวกัน ถ้าเราพูดถึง แรงที่ดาวเทียมกระทำกับโลก F S นะครับ FS ตรงนี้ ดาวเทียมกระทำกับโลกโลกตกอยู่ในสนามของดาวเทียมคือตอนนี้เราไม่รู้อะไรหมุนรอบอะไร โลกก็หมุนรอบดาวเทียมดาวเทียมก็หมุนรอบโลกได้มันขึ้นอยู่ว่าผู้สังเกตมันจะเป็นใครกันแน่นะครับใครอยู่ตรงไหนก็บอกว่าตัวเองเป็นหลักนั่นแหละฮะ คนเราถืออัตตาตัวเองถูกต้องหมดแล้วคนอื่นผิดหมดแล้วครับ ทุกคนผิดหมดยกเว้นตัวเองนะครับ นี่คือที่มีปัญหาบ้านเมืองกันอยู่ตอนนี้ก็เพราะอย่างนี้นะครับ คราวนี้ ถ้ายึดติดตามนี้ก็จะได้ M E M E A S น่าจะเห็นว่า แรงที่ปรากฏตรงนี้เกิดจากก็คือแรงที่เกิดจากสนามความโน้มถ่วงของดาวเทียมนะครับ สนามโน้มถ่วงดาวเทียมก็คือ AS นะครับสนามโน้มถ่วงดาวเทียม AS ซึ่ง AS จะมีค่าเท่ากับ G M เล็ก S หารด้วย R กำลังสองใช่ไหมครับ แล้วเท่ากับตัวนี้เท่ากับ GS ดาวเทียม ท่านจะเห็นว่า เราก็ใช้กฎของนิวตันกับกรณีที่ผู้สังเกตอยู่บนดาวเทียม เราก็ใช้กฎของนิวตันกับกรณีที่ผู้สังเกตอยู่บนโลก นะครับด้านนี้ดาวเทียมหมุนรอบโลกเพราะคนอยู่บนโลก ด้านนี้โลกหมุนรอบดาวเทียมเพราะคนไปอยู่บนดาวเทียมนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็ใช้กฎของนิวตันธรรมดาซึ่งแรง Fe กับ Fs เนี่ยจะมีค่าเท่ากันแน่ๆนะครับเพราะจริงๆแล้วก็เกิดจากการที่สลับที่การคูณระหว่างตัวนี้ มาเป็นตัวนี้ก็ได้สมการนี้ข้างบนเท่านั้นเอง ปัญหาของการตีความจะเริ่มมีปัญหาละเพราะว่า ไอ้ค่านี้นะครับมันมีค่าน้อยมาก เพราะมันคูณด้วยแรง M มวล ms ซึ่งมีค่าที่น้อยตอนนี้ไม่มีค่าใหญ่มากเพราะนี่ me คำถามก็คือว่า ในเมื่อนะครับ มันโคจรรอบกันและกันมันเป็นการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ กรณีแรกถ้าเราอยู่บนโลก เราจะเห็นดาวเทียม กำลังตกสู่โลกหรือเคลื่อนที่เป็น projectile รอบโลกรอบโลก ด้วยความเร่งถ้าเราตีความ G นี่เป็นความเร่งนะฮะสูตรเดียวกันเลยนะฮะ สูตรนี้สูตรเดียวกันเลยแค่มองว่าตรงนี้เป็นความเร่ง ความเร่งมหาศาล มองอย่างนี้เฮ้ยดาวเทียมถูกเร่งมหาศาลถ้าความเร่งมหาศาลความเร็วก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปมหาศาลฉะนั้น v ความเร็ว v ก็จะมีค่ามากเหลือเกินสุดท้ายมากๆนะครับเราเห็นเขามีความเร็วมากๆแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่บนดาวเทียมนะฮะในกรณีตรงข้าม เราจะเห็นโลกหมุนรอบดาวเทียมด้วยความเร่ง น้อยน้อย น้อยมากเลยเพราะ R M ตัวนี้ไม่เป็นมากกว่า1ตัน น้อยมากแล้วก็เห็น V เปลี่ยนไปตัวนี้ไม่เยอะมีน้อยเพราะว่าความเร่งมันน้อย เห็นไหมครับ มันเป็นการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ ถ้าคุณเห็นวิ่งแล้วผมเห็นคุณวิ่งเข้ามาด้วยความเร็ว60คุณก็ต้องเห็นผมวิ่งไปหาคุณด้วยความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าๆกัน แต่ตอนนี้ฟิสิกส์มีปัญหาแล้ว เพราะเหตุการณ์ที่ไม่ว่าคนที่อยู่บนโลก หรือคนจะอยู่บนดาวเทียมมันควรจะเหตุการณ์ที่เป็นความเร็วสัมพัทธ์ด้วยความเร็วเท่าๆกัน คือถ้าเราเห็นโลกหมุนรอบดาวเทียมเราก็เห็นดาวเทียมหมุนรอบโลกด้วยความเร็วเท่าๆกัน ประเด็นก็คือตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ความเร่งต่างกันเยอะมากความเร่งอันนี้เกิดจากมวลของโลก ความเร่งที่มวลของดาวเทียมต่างกันเยอะมากคำถามก็คือกรณีไหนถูกกันแน่ กรณีไหนถูกกันแน่ ระหว่างอันนี้กับอันนี้คนที่อยู่บนโลกก็บอกว่าเฮ้ยฉันถูกสิเพราะฉันอยู่บนโลกมวลก้อนใหญ่กว่าคนบนเทียมฉันก็อยู่บนดาวเทียมฉันก็มีศักดิ์ศรีเท่าๆกันเพราะว่าอะไรเคลื่อนที่มันก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนบอกใช่ไหมครับไอ้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยนะบอกเฮ้ยมี 7,000 ล้านคนอยู่บนนี้โหวตไม่เกี่ยวนะครับวิทยาศาสตร์เป็นความจริงและ ความจริง ไม่ขึ้นกับประชาธิปไตย ประชาธิปไตยไม่ใช่ยาแก้ทุกเรื่องนะฮะ ประชาธิปไตยไม่ใช่อยากแก้ทุกเรื่องถ้าทุกคนเห็นผิดไปหมดมันก็จะไปสู่ความหายนะนะประชาธิปไตยเนี่ย คุณต้องอยู่บนความจริงก่อนนะครับคุณประชาธิปไตยจึงเหมาะกับสังคมของผู้ที่มีปัญญาคิดเหตุผลอะไรแล้วโหวตกันในบรรดาผู้ที่เป็นวิญญูชนนะครับไม่ใช่ว่า ลงไปทางอวิชชาแล้วก็ประชาธิปไตยโอเค ตอนนี้จะเห็นว่านี่คือความวิบัตินะครับของการใช้ความโน้มถ่วงของนิวตัน กับกฎของนิวตันข้างล่างเป็นกฎของนิวตัน โดยการความวิบัติเกิดขึ้นตั้งแต่การตีความว่า สนามความเข้มความโน้มถ่วง มีสภาพตีความว่าตรงนี้เป็นความเร่ง ตีความไว้นี่เป็นความเร่ง ผิดตั้งแต่ตรงนี้ เพราะว่ากรณีนี้กับกรณีนี้ควรจะ equivalent กันเท่าเทียมกัน นะครับอันนี้ก็ตีความว่า สนามของมัน ที่ดึงดูดเข้าไปคือสนามของดาวเทียมดาวเทียมก็มีสนามโน้มถ่วงดูดโลกเข้าไปเช่นเดียวกัน พอเราตีความว่าสนามของดาวเทียมเป็นความเร่งเมื่อไหร่ เกิดปัญหาเลยว่าความเร่งที่ให้มาจะมีค่าน้อย ส่วนความเร่งอันนี้ที่ให้มาจะมีค่าเยอะ เหตุการณ์เดียวกันแรงก็มีค่าเท่ากัน ใครผิดใครถูกนะครับ จุดนี้เองนะครับเป็นจุดนี้เองไอน์สไตน์ถึงได้มาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มวลเนี่ยนะครับมวลที่ใช้ในกรณีของแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับ นี่คือมวลที่แรงโน้มถ่วง ส่วนมวลที่ใช้ในกรณีนี้นะครับมันควรจะเป็นมวลที่ใช้ในกรณีของมวลเฉื่อยคือ MI นะครับฉะนั้นมวลในทฤษฎีของโน้มถ่วงกับมวลทฤษฎีกฎการเคลื่อนที่มันควรจะเป็นคนละตัวกันถูกไหมครับไอน์สไตน์บอกว่าโอเคมันคือตัวเดียวกัน แต่ทฤษฎีความโน้มถ่วงเนี่ยมันผิด นะครับนี่คือความล้มเหลวของวิบัติของกลศาสตร์นิวตันและความโน้มถ่วงนิวตันครับ ดังนั้นไอน์สไตน์ก็ได้เข้ามาแก้ไขแล้วยอมตอนนี้นะครับเราอยู่บนฐานที่บอกว่า มวลนะครับในกรณีของความโน้มถ่วงนะครับ มันเท่ากับมวลของกรณีของความเฉื่อยนะครับเพราะเราใช้สูตรนี้นะครับ กับสูตรนี้แบบ swap กันได้เลยเห็นไหมฮะ นี่ทฤษฎีความโน้มถ่วงนี่ทฤษฎีนี่กฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ใช่ไหม เรา swap กันนี้ได้เลยฉะนั้นนี่เราเป็นพื้นฐานอันนี้ ถ้า แน่นอนสำหรับบนโลกก็เหมือนกันนะครับอันนี้ของดาวเทียม มวลโลกก็เช่นเดียวกัน โลกนะครับ MI ของโลก แล้วก็ MI เท่ากับ M S MG นะครับของโลกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นบนฐานความคิดอันนี้เราถึงมีความวิบัติไอน์สไตน์บอกว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรผิดแน่ๆเลยบางคนก็บอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันไม่ควรจะเท่ากันมันควรจะไปแก้ที่อื่น แต่ไอน์สไตน์บอกว่าไอเนี่ยมันยังเท่ากันอยู่มันเท่ากันอยู่แล้วตอนหลังก็มีการทดลองมากมายวัดว่าไอเนี่ยยังเท่ากันคือมวลที่ใช้ในทฤษฎีความโน้มถ่วงก็เท่ากับมวลที่ใช้ในทฤษฎีความเฉื่อย ก็กฎข้อที่2นิวตัน และไอน์สไตน์บอกว่าที่ต้องแก้ไขไม่ใช่เรื่องนี้ มวลควรจะเท่ากันอยู่นะครับ แต่ ควรจะแก้ไขที่ตัวทฤษฎีเอง ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์หรือ GR ที่เข้ามามีผลตรงนี้นะครับ มันนั่นก็คือ basic tip นะครับสำหรับคนที่ยังอาจจะงงว่ามวลเฉื่อยเรื่องมวลโน้มถ่วงไงนะครับลองไล่ไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับจะมีคำอธิบายว่ามวลเฉื่อยคือมวลที่ปรากฏอยู่ในกฎของนิวตันข้อที่ 2 มวลโน้มถ่วงคือมวลที่ปรากฏอยู่ในกฎของแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งเป็นมวลจากคนละตัวกัน แต่ในฟิสิกส์มัธยมปลายมักจะใช้ปนกัน และมักจะใช้กรณีนี้นะครับเป็นว่าเล่นเลยนะครับเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับแต่ในกรณีสากลไม่ถูกนะครับไม่ถูกถูกแค่ในกรณีย่อยนะครับ ครับขอบคุณมากครับวันนี้ eBasic Tip ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ